สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Anime Last Stand ก็กลับมาในแมปนี้กันอีกเช่นเคย และหลายๆคนก็น่าจะเห็นตั้งแต่ปกคลิปแล้วแหละ ซึ่งผมก็ตื่นเต้นมาก เพราะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมน่าจะได้ระดับที่ดีที่สุดภายในเกม ตัวนี้เลยครับ พ่อมดที่แข็งแกร่งที่สุดหรือโกโจซาโตรุจากในอนิเมะมหาเวทผนึกมารนั่นเอง ถ้าใครเคยดูเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เก่งแค่ภายในเกมเก่ง เก่งแบบเก่งโหดๆในอนิเมะเช่นเดียวกันอ่ะแต่เรื่องนั้นเราจะไม่พูดถึงแล้วกัน ตัวนี้ผมได้ลองใช้แล้วนะ ถือว่าโอเคมากๆ เป็นตัวระดับตำนาน ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเขียนผิด เดี๋ยวผมขอลองอะไรนิดหนึ่งอ่าฮะนี่เห็นไหมไม่ใช่ตำนานนะครับ แต่เป็น mythic หรือถ้าเป็นแบบภาษาไทยที่ Roblox แปลก็คือเทพนิยายเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขอเรียกเป็น mythic แล้วกัน ในส่วนของ stat ก็ตามนี้เลยนะ ความเสียหายเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ โอ้โห โคตรโหดนะระยะจะอยู่ที่ สิบสอง cooldown อยู่ที่ ห้า วินาที ความเสียหาย critical ก็ไม่มีอะไรมากมาย ในส่วนของท่าจะเป็น Holy นะ จะทำ damage หนึ่งจุดห้า เท่าต่อศัตรูที่เป็นปีศาจ จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่า damage เริ่มต้นเนี่ยสูงมากๆ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ามันมี damage เริ่มต้นที่สูงกว่านี้ไหม แต่อันนี้ก็ถือว่าสูงที่สุดเท่าที่ผมมีแล้วนะ แต่เสียอยู่อย่างตรงที่ระยะระยะใกล้มาก แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เนื่องจากเป็นระดับ mythic ตัวแรกที่ผมไปสุ่มได้มาโดยที่ไม่ได้การันตีนะ ยังตกใจอยู่เลยตอนสุ่มได้ <laughs> ใส่เข้ามาหนึ่งตัว โอเคอ่ามีอีกเรื่องนึงเกือบลืมเลย ในส่วนของระดับ mythic เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น mythic ทุกตัว มันจะมีไอ้ตรงนี้ฮะ วิวัฒนาการ พอเรากดเข้าไปแล้ว เห็นไหมครับ เราสามารถอัปเกรดหรือวิวัฒนาการนั่นแหละ เป็นพ่อมดที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่สวมหน้ากาก ก็จะเป็นการเปิดให้เห็นดวงตานั่นเอง ซึ่งผมคิดว่าน่าจะโหดแบบอีกระดับอะแต่ก่อนที่จะวิวัฒนาการได้เนี่ย เราก็ต้องมีวัตถุดิบก่อนนะครับ ซึ่งดวงตานี้แล้วก็เศษวิญญาณเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้น่าจะหาง่าย แต่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าหาได้จากไหน แต่น่าจะเป็นจากเรื่องราวนะ คิดว่านะ เพราะว่าในโหมดนั้นนะมันจะมีการ drop item ด้วย แต่ส่วนที่หายากที่สุดอีกอันเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นกับตัวละครนั่นเอง ต้องมีถึง สองตัว แต่ผมมีแค่ตัวเดียวไง <laughs> mythic ก็ไม่ใช่ว่าจะออกง่ายๆ ก็ออกยากพอสมควร แต่ถ้าไม่อยากพึ่งดวงก็พึ่งการันตีก็ได้ แต่ตอนนี้ผมก็มีเพชรพอที่จะสุ่มได้อีก สิบ รอบ เดี๋ยวผมจะสุ่มก่อนแล้วกันอ่ะก่อนสุ่มมาดู item ก่อน เกือบลืมอีกแล้ว <laughs> นี่ฮะ item item ก็กดดูอะไรไม่ได้นะ ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็แสดงว่าเป็น item แบบ item เลยไม่มีไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ก็จะได้จากเรื่องราวแรกมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่จะต้องเป็นด่านท้ายๆนะ ด่านแรกๆไม่น่าจะได้ ซึ่ง item ที่ผมได้มาเนี่ยก็น่าจะเอาไปใช้วิวัฒนาการนั่นแหละ แต่จะเป็นในส่วนของตัวอื่น แล้วก็เหมาะเจาะเหมาะเจ๋งเลยโหพอดีเป๊ะโกโจซาโตรุ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาพอดีเลย ถือว่าโอเค มาฮะหนึ่งรอบจัดไปฮะ let's go ดูสิได้อะไร โอ้ย <laughs> ไม่ ไม่ได้เลย ยังไงผมก็จะพยายามหามาให้ได้แล้วกันเนาะอ่ะแล้ววันนี้ผมจะเล่นอะไร วันนี้ผมจะไม่ได้ไปเล่นในโหมดเรื่องราวแล้วนะ แต่จะไปเล่นในโหมดที่มีความท้าทายที่ยากกว่าอะไรประมาณนั้น ซึ่งโหมดที่ผมดูเนี่ยที่มันค่อนข้างท้าทายก็จะมีท้าทายแบบท้าทายไปเลย กับโหมดไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งผมเล็งท้าทายไว้ก่อนครับ โหมดไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยมันก็ยากแหละเอาจริงๆ แต่ขอลองเล่นท้าทายบ้าง ยังไม่เคยเล่นเลยนะ จะมาเล่นในคลิปนี้คลิปแรกเลย จัดมาฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมเกือบอีกแล้วผมจะมาใช้ในส่วนของฟังก์ชันต้นไม้ skill ด้วยอ่ากดเข้าไป อย่างที่บอกนะครับผมได้ไปลองเล่นมาแล้ว ก็ปลดล็อกมาได้หนึ่งช่องด้านล่างนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนะครับก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหาย อันต่อมาคือลดเวลา cooldown อันต่อมาเพิ่มระยะเอ้ยอันนี้น่าสนใจ อันนี้เงิน เงินนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเงินของการอัปเกรดที่จะลดลงหรือเปล่า แต่มันเพิ่มคือเพิ่มบวกน่าจะเป็นเงินที่เราจะได้จากการกำจัดศัตรูกดโจนี้โจมตีใกล้มากๆนะ ผมมองว่าผมจะเพิ่มอันนี้หน่อย เพิ่มระยะก็จะเป็นการบวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงนะครับ มันสามารถ reset ได้โดยใช้ต้นไม้ reset ทั้งที่ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าหาจากไหน <laughs> อ่ะแต่เล่นไปเรื่อยๆก็น่าจะหาได้แหละ เอามาก่อนฮะ เพิ่มระยะเรียนรู้ไป เรียบร้อยนะครับ ถ้าผมเพิ่มระยะแล้วอ่าถ้ากดเพิ่มแล้วตรงนี้ก็จะเพิ่มด้วย ไหนๆผมก็ทำแล้วใช่ไหมผมก็จะขอทำทุกตัวเลยละกัน เพราะว่าโหมดที่ผมจะไปเล่นเนี่ยคือโหมดท้าทาย ผมไม่รู้ไงว่ามันยากมากขนาดไหน ผมจึงจะจัดทีมนี้ไปครับ เอาโกโจมาก่อน แล้วก็ยูริเอามา ยูรินี้ผมก็ยังไม่ได้ทำในส่วนของต้นไม้นะ เดี๋ยวเข้าไปทำด้วย ลอร์ดฟิเซอร์ก็เอามา แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งครับที่ผมไปสุ่มมาได้ กัปตันโนเบิลชื่อว่าอะไรนะ ที่อยู่ในบีทเทพมรณะ บางใครที่เป็นซากุระอ่าจำชื่อไม่ได้อ่าไม่เป็นไร เอามาหนึ่งตัว ถึงตัวนี้ผมจะยังไม่เคยใช้ก็ตาม แต่เน้นไว้ก่อน ยังไงก่อนไปเริ่มเนี่ย ผมขออัพ skill ต้นไม้ก่อนละกัน แป๊บหนึ่งโอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา ที พี ไปที่ท้าทายเลย What โอ้โหผมผม warp มาแล้วนะ เปลี่ยนพื้นที่เลยเหรอเนี่ย อันนี้บัญญัติหก อันนี้บัญญัติห้า เอ๊ะต่างนี่ อวอร์ดคือมันไม่เหมือนกันจริงๆนะ แต่ละอันเนี่ย แล้ว map ก็ไม่เหมือนกันด้วย ตายตายไปไหนดีเนี่ย <laughs> อ่าเอาสักห้องแล้วกันเนาะ เอาห้องนี้แล้วกันหมู่บ้านทะเลทราย let's go มาแล้วมาแล้วด่านที่คุ้นเคย คือมันไม่เหมือนในโหมดเรื่องราวนะ น่าจะยากกว่า มาฮะ เงินเริ่มต้น ห้าร้อย อุ๊ยอุ๊ยเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว เอายูริมาก่อน ยูริวางไป ยูรินี่ผมเน้นในส่วนของ cooldown มากๆนะ เดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหม ตอนแรกน่าจะสามวินะ แต่เดี๋ยวนะ จะหลุดเหรอ โอ้ย เกือบหลุด อ่า ผม auto skip อยู่ป่ะเนี่ย จริงด้วย ปิดไปก่อน <laughs> ผมเปิดอยู่เนี่ย ให้ตายเถอะ อ่า ผมเริ่มเล่นใหม่ไหมผม เดี๋ยวผมขอเริ่มใหม่ก่อน ผมลืมปิดไอ้ auto ไง วางไปนะฮะ ยูริตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จริงๆ ผมอยากวางแถวๆตรงนี้มากกว่านะ คือผมไม่สามารถเล่นเร็วได้ไง มันต้องเล่นแบบเอาชัวร์ไว้ก่อน แต่ยังไงก็ผมวางไปแล้ว เอาเป็นว่าก็จะพยายามเก็บตั้งแต่ช่วงแรกให้ได้แล้วกันยูรินี้เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับมันสามารถเก็บตัวที่บินได้ด้วยแบบหนึ่งนะผมมีเงินอีกไหมเนี่ยจะหลุดอีกแล้วอ่า skip มาก่อนต้องวางตรงนี้เพิ่มนะฮะสู้ไม่ได้สู้ไม่ไหวต้องวางเพิ่มเพื่อไม่ให้มันหลุดเลือดเริ่มต้นเท่าไหร่เนี่ย สองพันห้าร้อย โอ้สูงอยู่นะเอาไงดีเนี่ยผมจะผ่านไหมเนี่ยนี่ผมมี Legendary กับ Mythic เลยนะผมว่าผมต้องรออัปเกรดให้ได้ก่อนถ้าอัปเกรดได้ก็น่าจะสบายขึ้นนะหรือไม่ก็วางแบบเยอะๆไว้ก่อนเน้นช่วงแรกไปเนาะเฮ้ยโอ้โหจริงเหรอเนี่ยอ่าเงินหน่อยเงินหน่อยดุนดวนดุนดวนโอ้ยเอาอ่ะอ่ะแถวนี้ไปก่อนมาหนึ่งตัววางไปก่อนนะครับแล้วก็เงินมาหน่อยเงินมาหน่อยผมอยากอัปเกรดให้ได้สักตัวก่อนมันจะสบายใจอ่ะตัวนี้อัปเกรดมาก่อนมาอัปเกรดมาโอเคแล้วบินก็บินเร็วมากอะทุกคนจะเก็บได้ไหมเนี่ยโอ้โหไอที่ว่ายากมันก็ยากมากเลยนะสวยแล้วหลุดนะครับ <laughs> เอามาวางก่อนเอามาวางก่อน โอเคโอ้โหถ้าเข้าบ้านนี่ผมแพ้เลยเนี่ยอันนี้พูดจริงๆ ผมว่าวางประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะมาแล้ววางไปก่อนอ่าคือวางตรงนี้มันจะได้ในส่วนของเส้นนี้ครับนี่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 จนถึงนี่คุ้มนะแล้วผมก็วางเผื่ออัปเกรดด้วยอ่าอ่าเหมือนจะหลุดนะครับวางไม่ได้ด้วยโอ้โหเงินไม่มีอ่าแป๊บนึงนะ skip มาก่อนเลยดีไหมอ่า skip มาก่อนเอาเงินนะครับ skip มาแล้วก็วางประมาณแถวๆนี้ตรงนี้ก็คุ้มนะวางไปเลยโอเค มามีมีวางตรงไหนก็วางเข้าไป โอ้โหยังหลุดอีกเนี่ยไม่มีเงินไม่มีเงินเงินอีกจำนวนหนึ่งใกล้มาแล้วนะครับอีกแค่นิดเดียวเอาหน่อยเอาหน่อยจะวางเฮ้ยหลุดอีกแล้วเนี่ยเออเงินมาแล้ววางไปโอ้ยเก็บเธอเก็บได้ตรงนี้อ่าโอเคสวยงามอ่ะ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 มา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 ตรงนี้หน่อยโอเคคือต้องเน้นจำนวนจริงๆครับช่วงแรกเนี่ยถ้าไม่เน้นนี่คือไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ wave ที่สี่เงินหกร้อยสามสิบผมรอกดโจแล้วกันนะครับแล้วผมก็จะเอากดโจไปไว้แนวหลังด้วยโอเคไหมเนี่ยตรงเนี้ยคือมันเป็นที่วางที่คุ้มที่สุดแล้วครับเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยจะคุ้มที่สุดโอเคเงินถึงแล้วนะครับรีบวางเลยผมจะวางเผื่ออัปเกรดด้วยนะเอาแถวๆนี้แล้วกันโอเค โอ้ยตึงนะครับตึงเออส่วนไอ้หน้าจอข้ามอันนี้ผมผมจะไม่กดผ่านแล้วกันเนาะเผื่อเวลาคับขันเนี่ยผมจะได้กดให้มันข้ามไปได้เลยแล้วก็จะได้เงินมาด้วยมาไหมผมจะเน้นที่ตรงนี้เป็นหลักเลยแล้วกันนะครับแถวๆนี้อ่าวางไป เอ้า เอ้าวางจำกัดนะครับผมก็เพิ่งรู้เนี่ยเมื่อก่อนผมเน้นอัปเกรดแค่ตัวเดียวใช่ไหมเออเป็นไปได้มีจำกัดด้วยเนี่ยผมเพิ่งรู้อ่าไม่เป็นไรน่าจะผ่านนะมั้งคิดว่าเงินพันสองผมอัปเกรดกดโจได้เปล่ากดโจใช้พันสามร้อยห้าสิบลองกดโจแล้วกันนะครับพอดูฮะอัปเกรดขั้นต่อไป damage ก็จะขึ้นเป็น สามพัน ระยะเพิ่มอีกเป็น สิบสามจุดหก cooldown เท่าเดิมไม่เป็นไรโหดอยู่แล้วเออ จะหลุดอีกแล้วผมไม่ผ่าน wave นี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเอามารีบเข้ามาเงินถึงพอดีโอเคอัปเกรดไป ไอ้ยิงหนึ่งรอบเป็นไงตุ้ม damage แบบจุกๆนี่เห็นไหมมันคุ้มมากๆนะครับมันจะได้โดนแบบหลายตัวหน่อยแต่ cooldown นานจริงๆฮะแต่ก็เลือดลดไปเยอะพอสมควรนะครับ damage มันหนักด้วยไงขั้นต่อไปใช้ สองพันสามร้อยห้าสิบ damage เพิ่มเป็น ห้าพัน ระยะเพิ่มเป็นเป็น สิบห้า cooldown เท่าเดิมอ่ะรออัปเกรดแล้วกันนะครับแล้วถ้าผมวางกดโจตรงนี้เพิ่มอีกตัวได้ไหมถ้าได้ก็จะดีเลยผมวางตรงไหนให้มันได้คุ้มๆบ้างอ่ะหรือวางด้านหลังอีกตัวไปเลยเอาไหมเออดีนะเน้นเก็บด้านหลังเลยลองวางสิวางได้โอเคนึกว่าวางไม่ได้นะในส่วนของช่วงแรกตรงนี้ก็คือเส้นแรกๆนั่นแหละก็จะเป็นการตอดเลือดส่วน damage ที่จะทำ damage จริงๆเนี่ย <laughs> จะเป็นช่วงนี้ฮะช่วงนี้จะโดนแบบ damage แบบจุกๆเอิมเติม แม่แล้วดันมายิงพร้อมกันอีก <laughs> โอเคไม่เป็นไร อุ๊ยโอเคถึงพอดีนะครับตึง damage ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ ระยะ สิบห้า cooldown ห้า วินาทีผมก็หวังว่ามันจะเป็นการโจมตีแบบทำ damage แบบรอบตัวมันเพราะผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันจะเปลี่ยนรูปแบบในอัปเกรดครั้งที่เท่าไหร่เพราะอย่างที่บอกครับถ้ามันเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเนี่ยมันจะไม่สามารถทำ damage ในส่วนของตัวที่บินได้เลยนะอันนั้นคือซวยของแท้เลยนะครับผมก็ต้องมาอัปเกรดในส่วนของยูริด้วยก็ต้องเผื่อๆไว้หน่อย โอเคโกโจตอนนี้อัปเกรดไปแล้วสองขั้นยังโจมตีในรูปแบบเดิมอยู่นะครับถือว่าโอเคไม่ไม่ได้แย่มายูริจัดไปหนึ่งเลเวล damage ไม่ขึ้นระยะเพิ่ม cooldown ลดโอเคอัปเกรดขั้นต่อไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอเลยโอ้ย wave ที่แปดมาอัปเกรดไปตัวนี้ตึงอุ้ยอัปเกรดครั้งที่สาม damage สามพัน นะครับอันนี้ถือว่าโอเคนะแต่ว่า cooldown ก็เพิ่มไปเป็นหกวิ โอ้ยส่วนแนวหน้านี้เอาไงดีเพิ่มอีกไหมตัวนี้ก็ใกล้จะอัปเกรดได้แล้วอ่าเดี๋ยวผมไปอัพโกโจดีกว่าโอเคอัปเกรดครั้งที่สามนะครับในส่วนของโกโจ damage เพิ่มเป็นเป็น แปดพัน ระยะ สิบหกจุดห้า cooldown เท่าเดิมแต่ว่ายังโจมตีในรูปแบบเดิมนะก็คือโจมตีโดยรอบและอัปเกรดครั้งที่สี่ก็สามารถอัปเกรดได้แล้วฮะผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วแหละจัดไป ไม่มีบอกแฮะตรงนี้สังเกตไม่ได้เดี๋ยวต้องรอศัตรูแล้วกันเงินก็เหลือสามพันผมอัพโกโจตรงนี้แล้วกันนะครับยังไม่ได้อัปเกรดเลยอัพไปหนึ่งรอบรอบที่สองได้ไหมได้โอเคจัดไปอ่าแข็งแกร่งขึ้นแล้วฮะเงินเก้าร้อยเงินเก้าร้อยอ่ะฟิเซอร์มาฟิเซอร์มาฟิเซอร์ก็ตรงนี้แล้วกันนะครับจัดไปอ่า damage เริ่มต้นอุ้ยพันหนึ่งเลยเหรอระยะยี่สิบ cooldown ห้าวิกว่าๆจัดว่าโอเคฮะมาทำ damage ช่วยๆกันหน่อยคือผมไม่ไว้ใจช่วงบอสมาไงเพราะว่าบอสผมคิดว่าน่าจะโหดมากๆก็ต้องเอาแบบชัวร์ไว้ก่อนเน้นจำนวนเนาะเอ้ยดูดิฮะทุกคนมากันเพียบมากันเพียบจะผ่านตรงนี้ไปได้ไหมมาดูกันฟีเซอร์ยิงโอ้โหแบบอลังการแต่ยิงดู <laughs> ดูแล้วไม่ค่อยเข้าเลยเอามาเงิน ห้าพัน แล้วนะครับอัปเกรดไปเปลี่ยนรูปแบบแล้วนะนี่เห็นไหมจะเป็นการโจมตีแบบอื ปล่อยคลื่นพลังไปด้านหน้านะครับแล้วไม่ได้ทำ damage แค่ทีละตัวนะก็ทำ damage ทุกตัวที่อยู่ในขอบเขตตรงเนี้ยเห็นไหมทำ damage หมดเลยนะอ่าส่วนวงก็ออกมาเยอะมากๆเลยนะครับทางที่ดีถ้าจะวางกดโจให้โจมตีในรูปแบบนี้แบบคุ้มๆเนี่ยก็ต้องวางประมาณแถวๆนี้ฮะนี่เพราะว่ามันจะได้ยิงตรงๆมาเลยแล้วตัวที่อยู่ในเส้นเนี้ยมันก็จะโดน damage ทุกตัวนั่นเองงั้นมาอัปเกรดกดโจตัวนี้ซึ่งกดโจตัวเนี้ยผมจะไม่อัปเกรดให้เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะก็จะเป็นการโจมตีแบบนี้นี่แหละสามารถโจมตีตัวที่บินได้แล้วก็ตัวที่อยู่ภาคพื้นได้ด้วยอัปเกรดไปฮะหนึ่งทีอัปเกรดต้องไม่เกินครั้งที่ห้าก็แค่ครั้งที่สี่พอสูงสุดแล้วหลังจากนี้ก็น่าจะผ่านได้สบายๆระดับหนึ่งนะกดโจทำ damage แบบดีๆก็มีโจมตีตัวกลางอากาศก็มีอีกคือครบเครื่องอะตอนเนี้ย โอ้ย <laughs> wave ที่สิบห้า wave สุดท้ายเอามาดูซิว่า wave สุดท้ายเนี่ยมีตัวบินได้หรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยผมจะได้เก็บตังค์อ่ะมีเฉย <laughs> มีเฉยก็ว่าจะไปอัปเกรดตัวกดโจนั่นแหละบอสมาแล้วนะครับเลือดแปดแสนฮะเฮ้ยมันเกินไปอันนี้สวยของจริงเอาไงดีมันเยอะเกินไปนะครับมันเยอะเกินตัวแรกอัปเกรดไปแล้วสี่ขั้นหมื่นหนึ่งอีกตัวหมื่นห้ามันไม่ไม่ไหวอ่ะผมวางเพิ่มได้ปะวางตรงนี้ได้แค่สองตัวครับ mythic เฮ้ยอ่าเดี๋ยวเล็งไปที่ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดไปเลยแล้วกันนะพวกนี้เพราะว่าตัวพวกลูกน้องเนี่ยเดี๋ยวให้ด้านหลังโจมตีไปตัวบินได้เรียบร้อยดูซิว่ามีอีกไหมตัวบินได้ไม่มีแล้วนะครับตัวบินได้ไม่มีแล้วอ่ะมาถ้าเงินถึงก็อัปเกรดเลยแล้วกัน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ เอาน้อยเอาน้อยแค่นิดเดียวหลุดยังหลุดยังถ้าหลุดแล้วผมจะได้ขายอ่ะเงินถึงพอดีอัปเกรดไปดูซิดูซิกดโจเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีไปแล้วสองตัวนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปใช้ หมื่นสองพัน ไม่ได้ไม่ได้อัปเกรดไม่ได้อ่าเออจริงด้วยลืมบอกไปโกโจมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือมันสามารถหยุดการเคลื่อนที่ของศัตรูได้แต่ดูแล้วก็คงไม่ได้ช่วยอะไรมากมายโอ้โห โกโจโกโจอัปเกรดโกโจอัปเกรดโอเคโอเคโกโจอัปเกรดพวกนี้พวกนี้ขายทิ้งขายทิ้งอ่ะมามาโอ้โหไม่ไหวอะหลุดอยู่ดีโอ้ย โอ้โห โอ้ย โอเคครับทุกคนเล่นไม่ผ่านนะยากจริงครับสมกับการท้าทายเลยอ่ะยังไงคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม